เจอกันทุกวันกับเซียนล้มโต๊ะ พวกเราคือเพื่อนช่วยคิด วิเคราะห์แนวทางฟุตบอลครับ ตัวไหนเด็ด ตัวไหนทำตัง ตามมาเลยพาบวกแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งจะมีแนวทางแบบ VIP ให้คุณทุกวัน แอดไลน์มาได้เลยครับที่ @spl24 อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆ เป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผม เอาละครับ มาลุยแนวทางประจำวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคมกัน บอลอาจจะมีน้อยนิด ติดชึ่ง ซึ่งทีมงานเราคัดมาให้แล้วครับว่าคู่ไหนเด็ด คู่ไหนมาเต็ม ตามผมมาเลย เหมือนเดิมครับ เริ่มที่คู่ VP ของเซียนล้มโต๊ะในศึกกันโชเซเรอาอิตาลี ตอนเที่ยงคืนครึ่ง เอ็มโปลีดวลกับแอตาลันตาแฮนดิแคปแรกแอตาลันตาเหนือกว่า 0.75 เจ้าถิ่นเอ็มโปลีตอนนี้ครับอยู่โซนล่างๆนะ ค่อนข้างจะหนักไปทางท้ายตารางแข่ง 9 นัดเก็บได้ 7 คะแนน ส่วนแอตาลันตาอยู่โซนบนๆนะครับ แข่ง 9 นัดเก็บไป 16 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีม เอ็มโปลีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนแอตาลันตาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 และต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่น ชนะ 1 เสมอ 1 พัง 3 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของแอตาลันตาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ เรามาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังมันชี้ชัดเลยครับ ว่าเอ็มโปลีเป็นรอง ชนะแค่ครั้งเดียวเสมอกัน 1 และเป็นแอตาลันตาที่ชนะถึง 3 ครั้ง เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นเอ็มโปลีครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานแบ็กซ้ายอย่างจูเซเป้ เปเซล่าที่มีอาการบาดเจ็บหลัง พวกเขาจะมาในแผน 4-3-2-1 ครับ หน้าเป้าพวกเขาใช้งานฟรานเชสโก คาปูโต ดาวยิงจอมเก่าในวัย 36 ปี ที่ตอนนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ 7 นัดทำได้แค่ 1 ประตูเท่านั้น ถัดมาในแผงมิดฟิลด์ครับจะใช้งานนีโกลอกัมบีอากี คู่กับมาเตโอ คันเชลิเอลีและตัวริมเส้นฝั่งซ้ายขวาครับจะใช้ลาสวานมาลินกับยูเซฟ มาเล่ในขณะที่ทีมเยือนแอตาลันตาครับเกมนี้ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบน พวกเขาจัดชุดใหญ่ใส่เต็ม บุกมาด้วยแผนถนัดครับ 3-4-1-2 หน้าคู่จะใช้งานอเดโมล่าลุกแมนกับหลุยส์มูนิอัล ถัดมาในแผงมิดฟิลด์ครับจะใช้งานตัวบัญชาเกมหมายเลข 7 อย่างเตินโกฟไมเนอร์ ส่วนตัวรับครับจะใช้งานมาเทนเดลูน และแน่นอนครับคู่นี้มันเป็นทีเด็ด VIP ของเซียนล้มโต๊ะ เราจะส่งทรรศนะแนวทางคู่นี้ไปให้ครับ ใน Line @spl24 ก่อน 3 ทุ่ม อย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้า @spl24 เท่านั้น แล้วเจอกันก่อน 3 ทุ่ม มาต่อกันในคู่ที่ 2 ครับตอนตีหนึ่งในศึกเดนิสซูเปอร์ลีกอาร์ฮุสเจอกับแลนเดอร์แฮนดิแคปแรกอาร์ฮุสเหนือกว่า 0.5 สถานการณ์ในลีกเดนมาร์กตอนนี้ครับ เจ้าถิ่นอาร์ฮุสอยู่อันดับ 6 12 นัดเก็บได้ 17 คะแนน ส่วนแรนเดอร์อยู่อันดับ 8 ครับ 12 นัดเก็บได้ 14 คะแนน เรามาดูผลงาน 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีม อาร์ฮุสชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนแรนเดอร์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ตัดมาที่ฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่น ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของแลนเดอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 และในส่วนของ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังอาร์ฮุสชนะ 2 ครั้งเสมอกัน 3 แลนเดอร์ไม่เคยชนะอาร์ฮุสได้เลย เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าถิ่นอาร์ฮุสจะมาในแผน 4-2-1 แนวรุกตัวหลักเขาส่งแพทริกมอร์เตนเซนกับมิคาเอลเอนเดอร์สันลงสนามแน่นอนครับ และก็จะได้มิดฟิลด์เฟลิกไบโมกับแม็กนัทนุสเซนลงบัญชาเกม ในขณะที่ทีมเยือนแรนเดอร์สจะบุกมาด้วยแผน 4-4-2 หน้าคู่พวกเขาใช้สตีเฟนโอเดกับบันกา ส่วนแดนกลางครับแพ็คแน่นๆเลย มีลาสโลคูลิบาลีแมตต์อิงแลนด์ จอห์นบอเคนเกนกับไซเมนนอตไลน์และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับ เจ้าถิ่นอาร์ฮุสเหนือกว่า 0.5 คู่นี้ครับ แนะนำเลยอยู่รองแรนเดอร์ดีที่สุด เพราะว่า 2 เกมเหย้าล่าสุดของอาร์ฮุสครับ ดูไม่ดีเท่าที่ควรทำแต้มหลุดมือไปดื้อๆ5คะแนนครับ ในขณะที่แรนเดอร์พวกเขาไม่แพ้ใครในเกมเยือนมาแล้ว 3 เกมติดๆ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ 2 ทีมนี้ครับ เป็นทีมที่ทำผลงานหนักไปทางเสมอกันมากที่สุดในลีกแล้ว แม้ว่าบางเกมครับ พวกเขาจะต้านทานทีมใหญ่ได้ แต่เมื่อมาเจอกับทีมระดับใกล้ๆกันเนี่ย ก็มักจะทำอะไรกันไม่ได้ครับ มองว่าคู่นี้จบเจ้าไม่เล้าหรือแบ่งแต้มกันไปอย่างจืดชืด สกอร์ที่คาดอาร์ฮุสเสมอกับแรนเดอร์ 1-1 มาต่อกันในคู่ที่ 3 ครับ ตอนตี 1:10 นาทีในลีกสวีเดนออสเวนคานโกเทนเบิร์กเจอกับ เอฟบอกแฮนดิแคปแรก เอฟบอกเหนือกว่า 0.25 ตารางคะแนนในลีกสวีเดนตอนนี้ครับโกเทนเบิร์กอยู่อันดับที่ 13 27 นัด เก็บได้ 30 คะแนน ส่วน เอฟบอกนั่งจ่าฝูงเท่ๆครับ 27 นัด เก็บไปถึง 60 คะแนน ตัดมาที่ฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีม โกเทนเบิร์กชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วน เอฟบอกดูดีมากๆครับ ชนะ 4 หลุดแพ้แค่นัดเดียว ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเหย้าของโกเทนเบิร์กดูดีมีสไตล์นะครับ ชนะ 4 หลุดแพ้นัดเดียว ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของ เอฟบอกชนะ 3 แพ้ 2 แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งล่าสุดครับ ปรากฏว่าโกเทนเบิร์กไม่เคยชนะ เอฟบอกได้เลย เสมอกัน 1 และเป็น เอฟบอกครับที่ขี่ข่มอยู่ข้างเดียวชนะถึง 4 ครั้ง เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าถิ่นโกเทนเบิร์กจะมาในแผน 4-3-3 นะ 3 ตัวรุกเขาใช้โทมัสคริสเตนเซน แอนทิสเซลมานีกับอัพนอร์มูคอลลี่ ส่วนแดนกลางครับจะได้โคบายโพดาสัน อดัมคาเลนกับลูคัสคาเฮดลงช่วยทีม ในขณะที่ฝั่งทีมเยือน เอฟบอกครับพวกเขาจะบุกมาด้วยแผน 4-3-3 กองหน้าใช้เชเปโอเคล สเวนกัตจอนเซนกับไซมอนเฮดลัน ในขณะที่มิดฟิลด์ครับจะเป็นมิคาเอลไบดู เอ็มมานูเอลโบเตงกับแอนดี้บันเดอร์สัน และด้วยแฮนดิแคปครับคู่นี้ เอฟบอกบุกมาเหนือกว่า 0.25 ก็บอกเลยว่าอยู่ต่อทีมเยือนได้เลยครับ สถานการณ์ของลีกสวีเดนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์นะครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอฟบอกจะเน้นผลการแข่งขันทุกเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้าน ในขณะที่โกเทนเบิร์กครับเจ้าถิ่นกำลังกระเสือกกระสนพาตัวเองหนีขึ้นจากโซนท้ายตารางนะครับ แรงจูงใจและความกระหายก็มีมากเหมือนกัน นับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขายังเอาชนะใครไม่ได้เลยครับ โจทย์เดียวที่โกเทนเบิร์กทำได้ในเกมนี้ก็คือเปิดเกมบุกเข้าใส่เท่านั้น และมันจะเข้าทาง เอฟบอกทันที เอฟบอกเนี่ยไม่ยอมพลาด 3 แต้มเกมนี้แน่ๆครับ อยู่ต่อ เอล์ฟสบวร์กคือทางที่ใช่ สกอร์ที่คาดโกเตนเบิร์กแพ้เอฟบอกเละเทะ0-3 มาต่อกันในคู่ที่ 4 ครับตอนตี 2:45 ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีลาซิโอรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่าแฮนดิแคปแรกลาซิโอเหนือกว่า 0.25 สถานการณ์ลีกสูงสุดอิตาลีตอนนี้ครับเจ้าถิ่นลาซิโออยู่อันดับ 9 9 นัดมี 13 คะแนน ส่วนทีมเยือนฟิออเรนติน่าอยู่อันดับ 5 ครับ 9 นัดเก็บไป 17 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมหลังของทั้ง 2 ทีมลาซิโอชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนฟิออเรนติน่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ตัดมาที่ฟอร์ม 5 เกมเหย้าของลาซิโอชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เช่นเดียวกับฟอร์ม 5 เกมเยือนของฟิออเรนติน่าชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เหมือนกัน และต่อด้วย Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังครับน่าสนใจเลยลาซิโอชนะ 3 ครั้งเสมอกัน 1 ฟิออเรนติน่าชนะแค่ครั้งเดียว เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าถิ่นลาซิโอไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนขุมกำลังจัดชุดใหญ่ใส่เต็มครับพวกเขาจะมาในแผน 4-3-3 หน้าเป้าใช้ชิโลอิมโมบิเล่ส่วนตัวริมเส้นซ้ายขวาจะใช้งานฟิลิเป้แอนเดอร์สันครับกับมาเตียซันคันยี ตัดมาที่แผงมิดฟิลด์ครับนำโดยหลุยส์อัลเบโต นิโคโลโลเวล่ากับมาติอัสเบซิโนในขณะที่ทีมเยือนฟิออเรนติน่าครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโดมินซอนโกเดเล่โดซันโตสแบ็คขวาที่มีการบาดเจ็บหัวเข่าบวกกับเซนเตอร์ตัวเก่งครับอย่างเยอรี่มิน่าที่เจ็บต้นขาเกมนี้ครับม่วงมหาการจะบุกมาด้วยแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าพวกเขาใช้นิโคลัสกอนซาเลสที่ซัดไปแล้ว 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ครับจาก 8 นัดถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวในขณะที่มิดฟิลด์ครับใช้งานมาเตโอเกนดูซี่คริสติยองกูอาเม่ และตัวเก่าอย่างโบนาเวนตูราครับรวมถึงมีเปโดอดีตแข้งสิงห์บลูเชลซีด้วย และทรรศนะคู่นี้ครับหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทั้งคู่แล้วลาซิโอเนี่ยเจอแต่เกมหนักๆมาทั้งนั้นนะครับพวกเขาสะดุดแพ้ 2 เกมเท่านั้นส่วนทีมเยือนฟิออเรนติน่าเนี่ยถือว่าเจอมาไม่หนักเท่าไหร่แต่พลาดท่าแพ้ให้กับเอมโปลีในบ้านตัวเองและก็สะดุดเสมอกับเฟเรนวาลอสอีกด้วยดูเหมือนว่าลาซิโอครับจะเหนือกว่าในเรื่องของขุมกำลังอีกทั้งที่มันชี้ชัดก็คือ head to head ที่เจอกันครับลาซิโอเหนือกว่าชนะถึง 3 ครั้งด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับลาซิโอเหนือกว่า 0.25 คู่นี้บอกเลยว่าลาซิโอสร้างในบ้านแน่นอนสกอร์ที่คาดลาซิโอชนะฟิออเรนติน่า 1-0 มาต่อกันในคู่ที่ 5 ครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนตี 3 โคเวนทรีดวลกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแฮนดิแคปแรกโคเวนทรีเหนือกว่า 0.25 สถานการณ์ของแชมเปี้ยนชิพตอนนี้นะครับโคเวนทรีเจ้าถิ่นอยู่โซนล่างๆนะ 13 นัดเก็บได้ 15 คะแนนส่วนเวสต์บอมอยู่โซนบนๆนะครับ 13 นัดซัดไป 20 คะแนนเรามาส่องฟอร์ม 5 เกมหลังของทั้ง 2 ทีมกันครับโคเวนทรีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนเวสต์บอมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่นก็ยังทรงๆชนะ 1 เสมอ 4 ส่วนฟอร์มรวม 5 เกมเยือนของเวสต์บรอมวิชชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 ต่อด้วย Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังมันชี้ชัดครับว่าโคเวนทรีเป็นรองชนะแค่ครั้งเดียวเสมอกัน 1 และเป็นทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมครับที่ปล้น 3 คะแนนไปถึง 3 ครั้งเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีม โคเวนทรีครับมีแข้งเจ็บ 3 คนก็คือเลียมเคลลี่ เคซี่พอลเมอร์ 2 มิดฟิลด์บวกกับกองหน้าครับฟาบิโอตาวาเลส พวกเขาจะมาในแผนถนัด 3-5-2 คู่กองหน้าพวกเขาใช้แมทธิวกอดเดนกับเอลลิสซิม 13 นัดคู่นี้ครับยิงรวมกันไปแล้ว 7 ประตู เป็นความหวังในการเจาะตาข่ายคู่แข่ง ตัดมาที่ทีมเยือนเวสต์บอมครับ พวกเขายังคงหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งเจ็บหน้าเดิม ทาวเซนแบ็กซ้าย จอห์นสวิตมิดฟิลด์รวมถึงจอห์นมาจ้าหน้าเป้า และก็มีเจเรมี่ซาเมนโตปีกขวาตัวเก่งก็ยังเดี้ยงอยู่ พวกเขาจะมาในแผน 3-4-2-1 ครับ หน้าเป้าใช้แบรนดอนโทมัสอาร์เซนเต้ที่ 11 นัดซัดไปแล้ว 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ส่วน 2 ตัวรุกครับใช้เจนวันเลสกับกลาดี้เดียนกาน่าสร้างโอกาสจังหวะเล่นเกมรุก และทัศนะคู่นี้ครับบอกเลยว่าโคตรมั่นใจ เจ้าถิ่นโคเวนทรีซีซั่นนี้ผลงาน drop ลงไปเยอะนะครับ 3 เกมท้ายพวกเขาหาชัยไม่เจอ และยิงกลับประตูคู่แข่งได้แค่เม็ดเดียว และเป็นการแพ้ 2 เกมติดๆด้วย ส่วนทางกับเวสต์บอมครับที่เพิ่งเปิดบ้านอัดควีนส์ปาร์คไป 2-0 ตอนนี้โมเมนตัมทีมกำลังมั่นใจครับ เกมรุกพวกเขากำลังเข้าฝัก 5 เกมท้ายเนี่ยยิงรวมกันไปถึง 8 เม็ดการันตี และสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจครับก็คือ head to head ที่เจอกันเวสต์บอมขี่ข่มชัดเจนครับ ด้วยฟอร์มรวมตอนนี้ครับ เจ้าถิ่นโคเวนทรีคว้า 3 คะแนนยากสุดๆครับ เชื่อมั่นว่าเวสต์บอมมีคะแนนกลับบ้านแน่นอนในเกมนี้ อยู่ที่ว่าจะ 1 คะแนนหรือ 3 คะแนน และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับโคเวนทรีเหนือกว่า 0.25 ให้อยู่รองทีมเยือนเวสต์บอมได้เลย สกอร์ที่คาดโคเวนทรีแพ้เวสต์บรอมวิช1-2 ปิดท้ายในคู่ที่ 6 ครับ ในศึกลาลิกาสเปนตอนตี 3 กรานาดาดวลกับบียาร์เรอัลแฮนดิแคปแรกบียาร์เรอัลเหนือกว่า 0.25 กำแพงสูงต่ำ 2.75 สถานการณ์ในลาลิก้าตอนนี้ครับกรานาดาโชห่วยอยู่รองบ๊วยท้ายตาราง 10 นัดเก็บได้ 6 คะแนน ส่วนเรือดำน้ำสีเหลืองครับดีกว่านิดนึง 10 นัดเก็บได้ 9 คะแนน เรามาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของทั้ง 2 ทีม กรานาดาครับหาชัยไม่เจอเลยเสมอ 3 แพ้ 2 ส่วนบียาร์เรอัลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ตัดมาที่ฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่น ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เหมือนกันกับฟอร์ม 5 เกมเยือนของบียาร์เรอัลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 แต่สิ่งที่น่าสนใจและอาจเป็นตัววัดผลได้เลยครับ ก็คือสถิติ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลัง กรานาดาไม่เคยชนะบียาร์เรอัลได้เลยเสมอ 2 และเป็นเรือดำน้ำสีเหลืองครับที่คว้าชัยไปถึง 3 ครั้ง ทีนี้มาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีม กรานาดาครับจะอดใช้งาน 3 แข้งเจ็บ ราอูล เฟอร์นันเดส เชซุส วาเลโจ กับมิเกล รูบิโอ พวกเขาจะมาในแผนถนัดครับ 4-5-1 หน้าเป้าใช้ไมโต อุซูนีส่วนกลางรุกตัวปั้นเกมเบอร์ 62 ครับ ออสการ์ มาเลนโด คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ตัดมาที่ทีมเยือนเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลครับ จะหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งหลักที่เจ็บ ก็จะมีดานิเอล ปาเลโค มิดฟิลด์ตัวเก๋า ฟรานซิสโกโกแลง อดีตแข้งอาร์เซนอล กับเดนิส ซัวเรสครับ พวกเขาจะมาในแผน 5-3-2 คู่หน้าใช้เคอร์ลาดโมเรโน กับอเล็กซานเดอร์โซลอส กลางตัวคุมเกมจะใช้คาบูโต้ลงตัวจริง และทัศนะคู่นี้ครับ ถ้าเลือกฝั่งเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ชัวร์ความชอบของผมคือเอียงขวามาทางบียาร์เรอัลทีมเยือนนะครับ เพราะว่า head to head เนี่ยมันขี่คม เหมือนเป็นบอลแพ้ทางกันเลย กรานาด้าเนี่ยซีซั่นนี้เสียไปแล้วถึง 25 ประตูนะครับจาก 10 นัด เฉลี่ยแล้วนัดหนึงเนี่ยพวกเขาเสีย 2 ลูกขึ้นนะ ผมมองว่าทั้ง 2 ทีมตอนนี้ ต้องการคะแนนกันทั้งคู่ครับ เพราะว่าอยู่ท้ายตาราง รูปเกมไฟต์นี้เนี่ยจะเปิดฉากแลกกันมันเลย บุกสนุกแน่นอน และถ้าเม็ดแรกมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเม็ด2เม็ด3เม็ด4ก็จะตามมาเอง ดังนั้นครับคู่นี้ด้วยกำแพงสูงที่เปิดมา 2.75 บอกเลยว่าอยู่สูง จะทำให้คุณบินสบายครับ สกอร์ที่คาดกรานาดาแพ้บียาร์เรอัล1-2 และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ @spl24 ย้ำนะครับ @spl24 เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี